กบชิ้นโต หอมกระเทียมทอดกรอบ รสชาติจัดจ้านของพริกแกงร้านนี้ บอกได้เลยว่า ไม่เคยริมลองที่ไหนมาก่อนเลย เป็นสูตรดั้งเดิมที่ส่งต่อกันมา จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนานกว่า 30 ปี กินไรกาญจน์วันนี้จะพาไปกิน ร้านครัวบ้านทวนกันครับ เดินทางไม่ยากเลยนะครับ ไปกันเลยดีกว่า ร้านตั้งอยู่ตรงยูเทิร์นหน้าขนส่งพนมทวน อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ร้านเปิด 8:30 นถึง 6 โมงเย็น ตอนนี้เป็นรุ่นที่ 2 ที่ลงมือเข้าครัวเองเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆร้าน โปร่ง โล่ง สบาย ลมพัดเย็นตลอดเลยนะครับ และเมนูแนะนำของทางร้าน ก็มีเมนูให้เลือกมากมายหลากหลาย มีทั้งผัด ต้ม แกง และทอดกระเทียม มาถึงร้านขนาดนี้แล้ว ผมต้องขออนุญาตพี่เจ้าของร้าน ขอบุกเข้าครัวไปดูกรรมวิธีกันเลยดีกว่าครับ แบบสดๆร้อนๆกันเลย เข้าครัวมาเห็นพี่เจ้าของร้านกำลังทอดและต้มอยู่ ข้างในกระทะแวบแรก ผมนึกว่าเป็นน่องไก่เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วคือกบชิ้นใหญ่มาก มาดูเมนูเด็ดของทางร้านกันนะครับ เริ่มที่เมนูนี้เลยครับ ต้มยำกบครับ หลายคนสงสัยว่าเมนูนี้คือเมนูอะไร ทำไมถึงใส่มะม่วงขูดลงไปด้วย ตอนแรกก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่คิดไว้ก็คงเป็นต้มยำนะครับ แต่ที่แปลกก็คือทางร้านใส่มะม่วงลงไปในต้มยำด้วย เพราะทางร้านใช้ความเปรี้ยวของมะม่วงที่อมเปรี้ยวอมหวานเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกแบบนะครับ ส่วนจานนี้ที่ผมเข้าใจผิดว่าเป็นน่องไก่นั่นแหละครับ คือกบทอดกระเทียมชิ้นใหญ่มากนะครับ ทอดได้กรอบ หอม เหลืองทองมากครับ หนังกบจิ้มกับซอสพริก มาฟังเสียงความกรอบกันใกล้ๆได้เลยนะครับ ว่ากรอบจริงหรือเปล่า กรอบมากๆครับ ส่วนเนื้อไม่ขาว ไม่แห้ง อร่อยไม่แพ้กันเลยครับ ต่อกันที่แกงป่าไก่บ้าน แกงป่าจะอร่อยไม่อร่อย ก็ขึ้นอยู่ที่พริกแกงเนี่ยแหละครับ ทางร้านทำพริกแกงเอง เลยทำให้พริกแกงของทางร้านหอมเครื่องแกง และมีรสชาติที่กลมกล่อม รับประกันความอร่อยเลยครับ เมนูปลาช่อนผัดขึ้นช่าย หอม อร่อย เนื้อปลาชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับ ฉู่ฉี่ปลาคัง เนื้อปลาชิ้นโตๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ตามด้วยเมนูที่หากินได้ยาก ยอดอ่อนทานตะวันผัดกุ้ง เมนูนี้ไม่ได้มีให้กินตลอดนะครับ ปิดท้ายด้วยผัดฉ่าทะเลหมึกแน่นๆ กุ้งเน้นๆ ได้เวลาลงมือกินแล้วครับ ตักข้าวลงจาน ตามด้วยกับข้าว และลุยกันเลยครับ กินไรกาญจน์ กินอาหาร ร้านครัวบ้านทวนกันครับ ขอบคุณครับ